จากคำที่กล่าว แปลเป็นภาษาไทย ได้ใจความโดยย่นย่อว่าเราจะไม่ฉันด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน ดังนั้นการขบฉันของผู้ปฏิบัติธรรม จึงไม่มีการขับกล่อมประโคมดูการละเล่นฟ้อนรำดูหนังดูละครตลกโปกฮา ขาดสติในการพิจารณาคำกลืน ฉันคำใหญ่เกิน กลืนไปติด หลอดลม สำลักกระอักกระอ่วน ตายก็มี ฉันน้อยเกิน หยิบข้าวทีละหยิบ หยิบอาหารทีละเม็ด ใส่ปาก โยนบ้าง หยิบบ้าง เป็นฉันละเลียด ก็ไม่ควร มีสติแต่งคำข้าวให้พอดีคำ ดูว่ามันร้อนเกินไหม ถ้าร้อนเกิน จะทำให้พองลิ้นพองปากไหม ตักขึ้นมา ช้อนน่ะเล็กนิดเดียว มันจะล้นมันจะหก จะกลายเป็นเละเทะไหม ช้อนมันเล็ก จะฉันหลายๆคำก็ไม่เป็นไร เอาตามปริมาณช้อน ถ้าเอาตามปริมาณปาก ช้อนมันไม่พอใส่ ก็ ทวีคูณเอากันแล้วกัน แทนที่จะฉันสิบห้าคำ ก็กลายเป็นสามสิบคำแล้วกัน เพราะช้อนเล็ก วันนี้เจอช้อนเล็ก วันไหนเจอช้อนใหญ่ก็ ปริมาณมันก็ลดลง <laughs> เนี่ยสติ รู้อยู่ในคำกลืน จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อธิบายออกมาเป็นภาษาพูดหรอก แต่ตัวรู้นะ มันรู้ละเอียดถึงอย่างนี้ แต่ละคำมันบวกด้วยสติ จิตที่คอยจดจ่ออยู่กับเรื่องอะไรอะไรทั้งหลายนั่นแหละ จะเป็นจิตที่มีพลัง พลังจากการจดจ่อ พลังจากการที่เรามีสติรู้อยู่ตรงนั้นๆนั่นแหละ เดินมีสติรู้อยู่ตรงเท้า มีสติเข้าไปหลายๆชั้น กำลังเหยียบด้วยขาขวา เป็นก้าวที่เท่าไหร่ ในขณะเหยียบลงไป มันอุ่นมันร้อนมันแข็งหรือมันนุ่ม ตัวรู้มันรู้ไปละเอียดหมดถึงขนาดนั้นแต่มันไม่ได้อธิบายออกมาทั้งหมดได้ มันเร็วมาก สิ่งที่รู้ในขณะเหยียบลงไปอย่างเดียวเนี่ย มันมีอีกหลายอย่างเลยถ้าว่าแยกแยะกันมาแล้วนี่ยาวเหยียดเลยไหม เหยียบลงไปครั้งนี้เอาข้างหน้าหรือข้างหลังลงหรือตะแคงข้าง เหยียบกระยงหรือเหยียบไปเต็มเท้า เหยียบลงไปแล้วอุ่นหรือร้อนผืนดินแผ่นดินเป็นอย่างไร แถมเขาแถมไว้อย่าง เขานับไว้ด้วยเริ่มแต่เริ่มเดินออกมาจากตรงนั้นนะตรงนี้เป็นก้าวที่เท่าไหร่ อืม อันเนี้ย เขาเพิ่มตัวรู้เข้าไป กำกับ ใน ในส่วนที่ร่างกายไปสัมผัสไปผัสสะ ไปกระทบ ผัสสะแปลว่ากระทบ สัมผัสแปลว่ากระทบ ไปถูกไปโดนภาษาพื้นเมือง ไอการไปถูกนุ่นโดนนี่กระทบนั่นกระทบนี่เออถ้าจะเรียกมันเป็นภาษาแบบ โกโก้หน่อยบอก ผัสสะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนื้อเนี่ยสัมผัส ตาเห็นอะไรก็มีสติรู้อยู่ หูได้ยินอะไรก็มีสติรู้อยู่ คำนี้เป็นคำยังไง ชัด หรือไม่ชัด สุภาพหรือหยาบคาย ถูกหรือผิดนะ นั่นแหละ เพิ่มสติเข้าไปในสิ่งเหล่านั้น ในสิ่งที่มันมากระทบ กระทบทางหู ก็แยกแยะได้อย่างนี้เนี่ยนั่นแหละการสร้างพลังจิต พลังจิตมันเกิดจากตรงเนี้ยเราไม่ได้ไปแบกไปหามอะไรหรอกนะ มันมาสัมผัสสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวการใช้ชีวิต กับร่างกายของเราเอง แล้วเราก็ไม่ต้องไปเปิดตำรงตำราเลยเลย มันรู้เอง ตัวรู้มันรู้เองอะ อืมเนี่ย อวัยวะเหล่านี้ มันมาให้เราใช้งาน แต่เจ้าของโอละเลยมันใช้ไม่เป็นนะ เออ มันก็เลยใช้ชีวิตแบบ ลวกๆ ถ้ามีสติแล้วแต่ละอย่างนั่นแหละ ถ้าเราจดจ่อเข้าไปมันจะทำให้เรามี กำลังภายใน เขาเรียกอีกอย่าง ให้การสติรู้ทั่วๆไปนี่คือสัมปชัญญะ รู้ ไม่งั้นมันจะรู้เหรออะไรดีอะไรชั่วใครคนดีใครคนชั่ว ใครสะอาดใครสกปรกทำไมจะรู้ไม่รู้อ่ะ ไอ้กายสะอาดกายสกปรกก็ยังมองเขาด้วยตาเนื้อตามันเห็นปุ๊บมันก็บอกได้ คนนี้สะอาด นะ คนนี้สกปรก เนี่ย นี่ข้างในมันก็เหมือนกัน เอ๊ะจิตนี่มัน <laughs> จิตมันก็รู้ไปในจิตนะ จิตคนนี้สกปรก จิตสกปรกคือจิตลักษณะไหน ดุร้ายดุดันดื้อรั้น นะ เออ อันนั้นแหละ โหดเหี้ยม ไม่มีเมตตา เรารู้ไหมใครมีเมตตาไม่มีเมตตาอย่าเป็นหาว่าเป็นเรื่องลี้ลับนะ ถ้าเรามีสติเราก็จะรู้ โอ้ยยายนี่ใจดีจังเลย ปู่นี่ใจดีจังเลยเออเด็กยังรู้เลยเห็นไหม อย่าไปหาว่าเราเอาเรื่องโอ้โหเรื่อง คุณธรรมชั้นสูง ไกลลิบไกลลับอะไรมาพูดนะ เอาเรื่องธรรมชาติของคนที่มันเป็นอยู่เนี่ยมาพูดกันเนี่ย เกิดขึ้นทุกวันเกิดขึ้นทุกครัวเรือน แต่ผู้ที่ไม่ได้ฝึกสติก็จะไม่รู้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ตัวเองสัมผัสผัสสะเนี่ย มันมีคุณอย่างไรมีประโยชน์ยังไง มีโทษอย่างไร มันไร้สาระยังไงนะ อันนี้แหละ ถ้าเรารอบรู้ในสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ คนคนนั้นแหละเป็นคนที่มีพลังจิต จิตมีพลัง การสร้างพลังจิตจริงๆนี่แหละวิธีที่พระพุทธเจ้าบอกเอาไว้ในการ ปฏิบัติเนี่ย ถ้าอยากให้มีพลังจิตแข็งแรงแข็งแกร่งอย่าทำชั่ว แปลว่ามีศีล อยากจะให้มีพลังจิต มีกำลังภายใน อย่าฟุ้งซ่าน อยู่ในที่สงบสงัดปราศจากการคลุกคลีด้วยหมู่คณะวิเวกอยู่มากๆนะนี่ฮะอันนี้แหละ จิตถึงจะมีพลัง อืม อยู่กับตัวเองมากๆ อย่าไปอยู่กับคนอื่นเยอะเกิน อืมเนี่ยเรียกว่าวิเวก ดังนั้น สถานที่อยู่ของสมณะ ดาบส ฤทธิ ฤาษี <laughs> ต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ชติน ถึงไปอยู่ตามป่าไง ไปอยู่ตามป่า ไปทำตัวเองให้กลมกลืนเป็นธรรมชาติ และจริงๆมันก็คือธรรมชาติเรานี่แหละ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่เกิดขึ้นมา ในปัจจุบันชาติมีความเป็นอยู่แบบนี้ อืม ไม่มีใครเหนือกับใครหรอก ถ้าจะตรวจจากอวัยวะสามสิบสองประการ มันต้องมีเหมือนกันอย่างนี้แหละ ไม่มีใครมากไปกว่านี้ ไม่มีใครน้อยไปกว่านี้ด้วยธรรมชาตินะ นอกจากคนที่ผิดธรรมชาติ แต่ด้วยธรรมชาติของมนุษย์แล้วก็ สามสิบสองประการจะต้องเท่ากันอย่างเงี้ย หัวใจคนละหัว ไส้คนละหนึ่งไส้ไม่มีใครไส้คู่ไส้เทอร์โบหรอก กระเพาะก็เหมือนกัน ปลายลำไส้จะต้องมีการป่องๆไอ้ตรงป่องๆขึ้นจริงๆมันก็คือลำไส้นั่นแหละแต่เขาเรียกอีกอันว่ากระเพาะว่า <laughs> มันไปแยกเรียกเอามันโตผิดปกติก็เขาเรียกมันอีกชื่อหนึ่งก็แล้วกัน จะเรียกว่าไส้นะมันจะ เข้าใจยาก ไปถึงไปปลายไส้เรียกกระเพาะ เหมือนกัน เหมือนกันหมดเท่ากันหมดไม่มีใครวิเศษวิโสกับใครไอ้ตรงนี้เป็นการทำลายความหลงผิด ว่าเรานี้เลิศเลอกับใคร ทำลายความจองหอง ทำลายความถือตัวถือตนหลงตนหลงตัว ลืมตัว นะ อันนี้แหละ ถ้าใครเข้าใจตรงนี้เรียกว่ามีความเห็นถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องสังขารร่างกายเรื่องของภพภูมิที่ตัวเองมาเกิดอยู่ เป็นความรู้สามัญคือเป็นความรู้ที่ธรรมดาธรรมชาติรู้ถึงธรรมชาติของตัวเองแบบแตกฉาน ถ้าใครจะนิพพานต้องผ่านวิชานี้ต้องผ่านด่านนี้ ต้องเข้าใจเรื่องนี้สักกายทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องต่อการมีสังขารร่างกาย ด้วยความเป็นจริง ที่กล่าวจริงอย่างนี้ไม่ใช่ว่าปักปั๊ม หรือว่าบุลลี่ด้อยค่าความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ฮะฉันฉันก็เป็นมนุษย์ที่ฉันพูดอยู่เนี่ยฉันก็เป็นมนุษย์อ่ะ ฉันไม่ได้เลิศเลออะไรหรอก <laughs> เออ เราเท่ากัน เพื่อนเอ๋ย ด้วยอวัยวะเราเท่ากันแต่ด้วยสมมุติบัญญัตินะแกอาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มพูนพอกพูนเข้ามาเป็นของสมมุติอีกเยอะแยะ มีลาภมีสักการะมียศถาบรรดาศักดิ์มีเกียรติมีอะไรนั่นนะ เออมีความเป็นมนุษย์พิเศษอันนู้นอันนี้อะไรอย่างนั้นนะไอ้นั้น ของสมมุติหมดแล้ว หัวใจฉันหัวใจแกกระเพาะแกกระเพาะฉัน ตับแก ปอดแกกับปอดฉันตับฉัน มันเป็นเกลอกันเลยเพื่อน มันไม่ต่างกันเลย ซี่โครงแกซี่โครงฉัน กระดูก ห่อหุ้มเครื่องในเอาไว้เนี่ยเป็นโครงเนี่ยให้มันพองหน่อยจะได้มีช่องว่างให้อากาศอยู่ด้วยเพราะมันต้องใช้อากาศ เข้าไปทำให้อวัยวะเหล่านี้มันทำงานได้ อืมก็เลยต้องเลือกอากาศที่บริสุทธิ์เข้าไปไว้ใน ช่องท้องหน่อย ในร่างกาย เขาเลยหาโอโซนนั่นแหละ เออไปอยู่ในที่ที่โอโซนดีๆคนอารมณ์ดีเห็นไหมเหตุที่อารมณ์ดี เพราะเครื่องจักร อวัยวะภายในมันได้อากาศที่ดีเข้าไปมันก็เลยทำงานได้คล่องแคล่วสมบูรณ์ดี คนก็เลยเจ้าของเลยอารมณ์ดีว่ะ พอไปอยู่ชายทะเลไปอยู่บนยอดเขา ไปอยู่ในป่าโป่ง สุขภาพเลยดี ถึงให้เนมนักบวชไปอยู่ตามที่แบบนั้นไง ถ้าธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมันดี สังขารร่างกาย ไม่เป็นปริโภทกังวล จิตใจมันก็จะผ่องใส ได้ง่าย จุดประสงค์เราต้องการให้จิตดวงนี้แหละสะอาดผ่องใส อย่ามีกังวลในอะไรอะไรทั้งสิ้น เรียกว่าปล่อยวาง เรียกว่า เรียกว่าละ เรียกว่าไม่ยึดติด ไม่ขัดข้อง กับเรื่องอะไรเลย เกิดก็ไม่ขัดข้อง มีชีวิตอยู่จะจนจะรวยก็ไม่ขัดข้อง จะมีเกียรติมากเกียรติน้อยไม่ขัดข้อง จะมีเพื่อนมากเพื่อนน้อยไม่ขัดข้อง จะมีคนรักหรือไม่มีใครรัก หรือจะมีแต่คนเกลียดก็ไม่ขัดข้อง เชิญเกลียดตามสบาย เชิญรักตามสบาย ไม่ขัดข้องอะไรเลย นั่นแหละ ไอ้จิตที่ว่ามันเป็นทุกข์เพราะมันไปขัดข้องในเรื่องเหล่านี้แหละ งั้นอย่าให้ไอ้เรื่องสมมุติทั้งหลายมันมาทำให้จิตเราขัดข้อง ไม่คุ้มค่าหรอกที่มาเกิดอะ เกิดมาเพื่อหวังจะมาขัดข้องซ้ายขัดข้องขวาเฮ้ย อะไรก็ขวางหูขวางตาขัดข้องไปทั้งชีวิต จิตก็เลยไม่ผ่องใส ไม่บริสุทธิ์ ไม่นิพพาน เสียหาย มรรคผลอันใหญ่หลวงมาเสียหายด้วยเรื่องต่ำๆโอ้มันตรงข้ามกันอย่างนี้นี่เอง อืม <laughs> ไม่ใช่เรื่องสูงๆนะที่ทำให้เราไม่บรรลุธรรมเนี่ย เรื่องต่ำๆ ไอ้ที่ทำให้บรรลุคือเรื่องดีๆเออแล้วทำไมไม่ทำวะเรื่องดีๆเนี่ย ทำไมต้องให้เรื่องแย่ๆมันมามา มาเบียดเบียนเวลาในชาตินี้ของเราอ่ะ เรื่องอะไรก็ไม่รู้มันสเพเหระ เออเนี่ยพระพุทธเจ้ามองเห็นจุดนี้แหละ ว่าโอ้ยเส้นผมมันบังภูเขาไว้ หญ้าปากคอกก็ไม่ได้กินนะ เห็นอยู่ตำหน้าตำตาซึ่งสิ่งที่ดีที่เลิศ ไม่ทำ มองไม่เห็น ไม่เอาไปใช้ในชีวิต ประหลาดว่า <laughs> เนี่ย พระองค์อยู่ แสดงธรรมอย่างนี้แหละเรื่องนี้แหละ ให้คนเข้าใจถ้าใครเข้าใจเธอจะนิพพาน มีคนนิพพานตามท่าน นับจำนวนไม่ถ้วน เฉพาะพระโคตมะพุทธเจ้าในยุคของเราเนี่ย ตอนนี้มีคนเข้านิพพานไปแล้วนับไม่ถ้วน คนที่เข้าใจ ว่าท่านสอนอะไร แล้วก็ได้ทำตามที่ท่านสอนไว้ จนประสบความสำเร็จเนี่ยเรียกว่าบรรลุ เรียกว่าเข้าถึง เรียกว่าประสบความสำเร็จ ในการที่จะพาจิตของตัวเอง ไม่ติดไม่ข้องกับเรื่องอะไร ทั้งนั้น สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สรุปของคำสอนมีอยู่แค่นั้นนะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดติดไม่ควรติดข้องไม่ควรเอามาขุ่นมัวทั้งหลาย ทุกเรื่อง นะ เอาละ นิมนต์เชิญ ไปพิจารณาด้วยอาการอันสำรวม